ข้าวสีเหลืองสวยเต็มทุ่งนานะเพื่อน สวยมากเลยเพื่อน เอ๊ะเสียงปลากระโดดตรงนู้น วิวสวยมากเลย วิวสวยจริงๆเพื่อนวิวสวยจริงๆ นี่ใกล้ๆหมู่บ้านเนาะ ตามบ้านนอกเราเนาะเพื่อน ลมเริ่มหนาวมาแล้วเพื่อนตอนเย็นกับตอนเช้า ตอนตอนเช้ากับตอนเย็นจะมีอากาศ หนาวนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนกลางวันก็แดดจัดเนาะเพื่อนแดดร้อนจัดเลยตอนกลางวันแดดแรงเนาะ ตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆก็อากาศจะลดลงนิดหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาว น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วตอนนี้เพื่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆนิดนึงเนาะมีอะไรบ้างตรงนี้ เดินไปดูใกล้ๆหมู่บ้านคืนนั่นเพื่อน ไปดูว่ามีอะไรบ้างตรงนั้น เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านตามชนบท บ้านนอก ห่างไกลจากตัวเมืองนะตรงนี้ ควายทำอะไรตรงนู้น ไม่เลอะดินเต็มไปหมดเลอะโคลนเต็มขนาดนั้น ควายตรงนั้นนู่นเพื่อน มองไปก็จะเห็นควายตรงนู้นนู่น โอ้ ทำอะไรตรงนั้น ควายยืนหลบแดดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าควายตัวผู้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ ยืนอยู่ใต้ร่มไม้ตรงนู้นเพื่อน บรรยากาศตามชนบทบ้านนอกของจังหวัดสุรินทร์นะเพื่อน ให้เพื่อนๆชมวิวสวยๆตามบ้านนอก ตอนเย็นๆแบบนี้ก็ชาวบ้านก็จะออกมาเดินเล่นตามถนนเนาะ หน้าหมู่บ้านนะเพื่อน เป็น ท้ายๆหมู่บ้านอยู่ฝั่งทางตะวันออกของหมู่บ้านตรงนี้ อากาศดีมากลมพัดมาเย็นๆเนาะช่วงสี่โมงกว่าๆแล้วตอนนี้ อืมทำอะไร ทำอะไรตรงนั้นไม่ไปเหรอ มาจากไหนเนาะมาตัวนี้เจ้าของตรงไหนเนาะ ฮะ ไปแล้ว <laughs> หันไปนู่นเหรอ โหเจ้าของอยู่ตรงนั้น เจ้าของเดินมาแล้ว <laughs> ไปทางไหนไปทางไหน เอาอยากเห็นอะไร
เห็นเห็นวิว
ไม่มี
นี่ถ่ายเอานี่
อืม โอ้ใครขี่รถมาจากไหน โอ้ลบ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  ลบ ฮ่าฮ่า <laughs> ควายก็อยู่ตรงนู้นเพิ่มควายตัวผู้ อยู่หลังต้นไม้เนาะอยู่ข้างๆต้นไม้ กินหญ้าอยู่ตรงนั้น